สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับนะวันนี้อยู่แบบที่ชื่อว่า Ranger Piece นั่นเองนะครับนะเมื่อวานอ่านชื่อผิดขอไว้ด้วย เป็นแบบ One Piece ที่ไม่เหมือน One Piece นั่นเองนะจ๊ะ ก็วันนี้เราอยู่กับเมือง Demon Slayer นั่นเอง เราจะมารีวิวของทั้งหมดในแมปนี้กัน และสอนทำดาบ ซันคาระกันด้วยนะครับนะเอาล่ะ ก็ผมวิ่งเร็วไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะ เป็นเผ่าไม่รู้นะ เผ่าผมได้ฟรีนะ สามารถสุ่มได้จากเอ่อ เดี๋ยวสอนแล้วกันนะ เวลอ่าร้อยถึงสองร้อยสองร้อยห้าสิบนะฮะ ไอเกาะตรง นู้นอ่ะ อ่างั้นนะ มันจะมีที่สุ่มอยู่นะฮะ ใช้ห้าสิบเอ่อ ranger นะฮะ ซึ่งเอ่อก็ต้องฟาร์มจากเมกุมินเอา ไม่รู้หาอะไร เอาละสำหรับเกาะนี้ครับ เราก็จะมีเอ่อบ้านมีที่ spawn ตรงนี้นะครับ จะเป็นที่ซื้ออาวุธ เดี๋ยวเรารีวิวอาวุธกัน ซื้อแล้วรีวิว ตอนนี้ก็มีตังแสนห้า โอ้โห หน้าจอ bug อีกอ่ะ อ่า ก็นี้นะจะมีด้านในมีที่ set spawn นะ ไป set spawn ก่อนแป๊บนะขออภัย แก้หน้าจอ bug ก่อน สำหรับเรือเกมนี้ผมโคตรชอบเลยเรือแปลกตามาก นะ นี่เลย เรือ เรือ นี่คือเรือครับ รถไฟ เอาละเสร็จเรียบร้อย ไป เราเอาของมารีวิวกันดีกว่า ขอเกลือกัน ชึบ อ่า เกลือดิ โอ้เปิดมาก็เกลือเลย เป็น Black Sword นะฮะ แบบเอ้ย Black Katana เออ ดาบดำ ก็จะเป็นอ่า skill Z ก็จะมีประมาณ อันนี้ฟันธรรมดา นะฮะ skill Z ก็ เป็นการปราบด้านหน้านะ ไกลพอตัวนะ มันไม่มี shift lock มือถือ นะ อุ้ย เกือบ เกือบนะ ตีแทบไม่เข้า ไม่โดนด้วย <laughs> ดาบกลางๆ เอาล่ะต่อไป เล่มต่อไป พอดีเอาสวย Water คาตานะนะดาบ อ่า ปาวารีนั่นเอง ปาวารี โกราที่หนึ่ง อ่ะ ไม่ ไม่ใช่ กงล้อ Z ก็เป็นการปาดอะประมาณนี้สำหรับดาบปาวารีนะ damage ไม่ค่อยมีเพราะมันไม่ได้อัพ ไม่ได้อัพ damage อัพ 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 อัพอย่างอื่น อัพ ไม่ได้อัพค่าสอดเลย เดี๋ยวนะ ขออัพค่าสอดก่อน สักสามก็น่าจะมี damage นิดนึง เอาล่ะ ต่อไปก็จะเป็นดาบ เอ่อ อะไรเอ่ย ขอเป็น Storm ไม่ก็ Flame ขนาดนะ โอ้โห โอ้โห เฮ้ย ได้แล้ว ก็นี้เป็น เดี๋ยว ดาบอะไรอะ Storm อ่า Storm คาตานะถูกละ ขอสุ่มที่เหลือกัน อ่ะ ค่อยดู นี่เป็น Storm คาตานะ คือ เอ่อ ดาบสายฟ้านั่นเองนะ ปลาสายฟ้านั่นเองนะ ก็ปลาสายฟ้าจะมีสอง skill เหมือนกัน ก็ Z อ่า เป็นการ warp นะ เดี๋ยว ใช่ ใช่เป็นการ warp นะ เป็นอะไรที่ เดี๋ยวเดี๋ยว bug เฉย อ๋ออ๋ออ๋อเหมือน เหมือนเกม เหมือนเกมจะ bug นะฮะ คือ skill Z อะที่ยิงมันต้องเป็น slash อะอ่า เป็น slash นะ แต่มัน bug นะ เอาทีนี้ ทีนี้กู teleport ได้เรื่อยๆเลย เอา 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 เอาเฮ้ย เราช่างมันต่อไปเป็น Flame คานะนะฮะ จะได้เปล่า ไม่ได้ เอ่อ Flame คานะคือ สองเปอร์เซ็นต์นะ อุ้ย อุ้ย ตึงเกินปุยมุ้ย สองอันเลยครับ Flame คาตานะ ก็ Flame คาตานะเป็นอาคอของเรนโกคุนะ ซึ่งเป็น เอ่อ ปานเพลิงนะ เป็นดาบที่โกงสุดแล้ว ใน เอ่อ การสุ่มนะ นี่เลยนะ เป็นการระเบิดไปนะ skill Z ก็จะเป็นการฟันขึ้นดาบแล้วระเบิดไป ประมาณนี้นะ ส่วน X เป็นมังกร ไฟไม่ไหม้ นี่ ระเบิดเป็นมังกรออกมาไง ไม่โดน เอาล่ะ นี่ประมาณนี้นะ ถามว่าแรงไหมก็แรงพอตัวนะ อุ้ย บูม ก็แรงพอตัวนะ เอาละมาถึงการไฮไลท์ของเรา การเอา อ่า เขาเรียกว่าอะไรวะ ดาบ ขดาบเขาเรียกว่าดาบอะไรวะ ซัน เอ่อ ดาบตะวันนะ ปานตะวันนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวลืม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  รับ quest ก่อน รับ quest ได้ได้ตังค์นะฮะ ตรงนี้ก็ใช้เวลเก้าสิบนะ อืม วิธีการตีนะ ให้เราปล่อย อ่า หาที่เหมาะๆแล้วปล่อยดาวกระจายไป อุ้ย ชิปล็อกมือถือมีนี่หว่า ไม่มองไม่เห็น ก็ระวังด้วยนะ เอ่อ ไออะไรวะ มันตีไกลนะตัวเนี้ย มัน เอ้ย มันไม่มี skill ดิ เขาชื่อ มันชื่อนะ มูซันปะ มูซันนะ ไม่มี skill หรือมีไม่รู้นะ ไม่เคยเห็นมันปล่อยเลย เอาฮัลโหล อ่า เรียบร้อยตายแล้ว drop แล้ว ก็เนี่ยครับ อ่า เป็นส่วนหนึ่งในการใช้นะ ในการทำ อ่า ดาบนะ ก็จะเป็น power up แบบนี้เลยนะฮะ อุ้ย เกือบตาย นี่ครับ ออฟเป็นสีฟ้านี้เลยนะฮะ เอาละวิธีทำให้เราขึ้นมาด้านบน มันจะมี เอ่อ ดาบปักอยู่นะ นี่เลย มันจะบอกเราต้องใช้อะไรบ้างนะครับ จะใช้ เอ่อ Blue Iron และ Fire Iron และ Power Up และเงิน สามแสน ถามว่าจะเป็นยังไงก็จะเป็น เอ่อ เป็นแร่นะ อันนี้ อ่ะ เราใช้สามอย่างนี้ มีไหม เขียวมีปะ อ่ะ อ่า ก็ใช้เป็น Blue Iron Blue Iron จะเป็นแบบนี้นะ อ่า เป็นอ่าดาบ ดาบวารีนั่นเอง ดาบปาวารี ส่วน ไฟ iron คือเอ่อเอ่อ flame iron เรียก flame นั่นไฟเหมือนไฟกับ flame เหมือนกันนะมั้ง ไฟ iron นะจะเป็นแบบนี้เลยนะฮะ ก็เป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะ สำหรับใครที่ได้ สองเปอร์เซ็นต์ แนะนำให้ทำอันนี้ดีกว่า นะ ไม่ต้องกด อย่าเพิ่งรีบกดใช้ ทำนี้ดีกว่า นะ ถ้าเก็บตังค์ได้ อ่า มีแสนหนึ่งแล้วด้วยนะ กดไป กดยังวะ กดเลยดิ ใช่ป่ะ ใช่ป่ะ อ่า เรียบร้อย เสร็จแล้ว อ่า เสร็จแล้วนะครับ เราทำเสร็จแล้ว ก็ดูกันว่าอันไหน ไหนวะ อันนี้วะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยชึบ พอเราใช้ไปนะครับ เราก็ได้ซันทรามานั่นเอง ปานตะวันนั่นเองนะ เป็นดาบที่ เอ่อ ค่อนข้างจะ โอ พี นะ น่าจะเป็น เอ่อ ตอนนี้น่ามีดาบเดียวนะ ดาบ ดาบที่โกง สุดๆนะ ก็ skill Z ก็เป็น อ่า กงล้อเพลิงนะ ก็ดูกันตายไหม ส่วน skill X อะ เป็น skill ที่แบบบอกเลยฮะ ใครที่แบบกำลังฟาร์มนะบอกเลยดีเลยอะ เดี๋ยวไปลองตัวมอนให้ดู skill X จะเป็นแบบนี้นะฮะ ให้ดู ชึบ อ่า ตรงนี้วงกว้างหน่อย X บึ้ม อ่า ก็นี่เป็น skill X นะ ซึ่งเหมาะกับการฟาร์มหมู่มากเลยนะ ก็เป็นการฟาร์มเงินที่ดีนะ ถือว่าดี บึ้ม นะฮะ กด X ตุ้ม มันจะเป็น skill เอ โอ อี วงกว้างนะ ซึ่งผมก็ใช้อยู่นะ นะฮะ เอาละ เป็นไงกันบ้างสำหรับการรีวิวหมดแล้ว ก็มันจะมีแค่นี้นะ มันไม่มีอย่างอื่นแล้วนะ สำหรับ อ่า เมืองเมืองนี้นะ เอาละ สำหรับคลิป อ่า อะไรวะ สำหรับเมืองหน้าเดี๋ยวผมจะทำเป็น เอ่อ วันพีซแล้วกันนะ เดี๋ยวพวกคลิปพวกเนี้ยลงพรุ่งนี้ที่เดียวเลย โอเคป่ะ แล้ววันพุธอาจจะหยุด ต้องอยาก อยากพักมั่ง แค่นั้นแหละ เอาละ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อน เจอคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย